ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดวิวใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกที่เป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ ส่วนบริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้ค่ะ ส่วนลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรา แล้วก็เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลย คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่มหนึ่งร้อยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย ค่ะมาขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้นะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำหนึ่งบาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย แล้วก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ เป็นชิวเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม ห้าพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลย อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะ เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ เรากดยืนยันข้างล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะ เป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ เราก็ดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet จนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ เราก็กดยืนยันข้างล่างตรงนี้ไปค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้นะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป ใส่ข้อความ แล้วกดส่งตัวข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play แล้วก็ App Store และพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ อ่า ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ หกสิบเก้า เนาะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ สถานะเมื่อกี้ก็คือรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยว อ่า รอทางเว็บไซต์เขาดำเนินการให้เราสักครู่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเนาะ ก็ขอ กลับมาอีกครั้งตอนที่ อ่า ยอดวิวของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอดวิวของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วค่ะ อ่า หากเกินไปนิดนึงก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ มันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ